สส.มุสลิม และประชาชน ร่วมแสดงความยินดีกับนายวันมูหะมัดนอมทา ที่ได้รับโปรดเกล้า ให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นประธานรัฐสภาโดยตำแหน่ง วันอังคารที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นายปรีดา เชื้อผู้ดี ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ ร่วมแสดงความยินดีกับนายวันมูหะมัดนอมทา ที่ได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร พร้อมด้วย อาจารย์อรุณบุญชม ประธานผู้ทรงคุณวุฒิจุฬาราชมนตรี นายชาดาไทยเศรษฐ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรภูมิใจไทย จังหวัดอุทัยธานี นายวอนวีมะกูดี รองหัวหน้าพรรคประชาชาติ นายสามารถมลูลีม ประธานมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย อามินมะยูโซสัมพันธ์มะยูโซ สสพลังประชารัฐ และบรรดาแขกผู้มีเกียรติกว่า 500 คน เข้าร่วมงานแสดงความยินดีในครั้งนี้ ณ มูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย ถนนรามคำแหง แขวงสวนหลวง กรุงเทพมหานคร ขอบคุณวันมูหะมัดนอมทา องค์การบริหารส่วนตำบลท่าอิฐ ภาพถ่ายโดยตากล้องฝ่ายประชาสัมพันธ์ สำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ขุนคงคำ สำนักข่าวไว้ชัยแนน